ครับของสอนสินชัยครับ
ชมการประกวดร้องเพลงประกอบหางเครื่อง
ท่านสอทอศรีชัยสำเภาจากห้วยทับทัน
งานกาชาดจังหวัดศรีสะเกษ นี่คือตัวแทนของอำเภอห้วยทับทันครับ
สร้อย ทองเส้นนี้เก็บเงินสามปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของมัน ผู้สาวมอบคำสัญญา มางานกลับมาบ้านเขา น้ำตาพังยาวผู้ข่าวว่าน้องแต่งงาน หัวใจ สักพัก อายมาบ่ทันใจเจ้า สัญญา เขา จบอ่อนของเขา หาควัน อายมีน้ำตาเข้ามาเป็นแขกด้วยงาน ไฟที่เตรียมมา เอามาเป็นของขวัญ แทนใจ หากว่ากล้าใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อละอา บัดเขาใหญ่แล้ว บอกว่าคุณลุงมอบให้ อายเสียหักแล้ว อย่าให้เสียความตั้งใจ เป็นเงินของขวัญของข้า ก็ลาใจไปชั่วชีวิต สร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยหาแล้วอายสินี้ กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้ อายบ่มีนกทอง คืนส่ง
พี่น้องห้วยครับพี่น้องห้วยขอเสียงหน่อย สุดยอดครับเป็นกำลังใจครับ เทศบาลตำบลห้วยทับทันด้วยท่านนายอำเภอตลอดธานี
สร้อย ทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยหาแล้วอายสินี้ กระเป๋า ไป กลับไปสู้งานอีกที หากงานวันนี้ อายบ่มีนก ยืนสบตา
ห้วยทับทันครับ อ่าครับเจ้าหน้าที่รับใหม่เลยพี่เลี้ยงมารับมารับผ่ายาวๆเดี๋ยวไปครับ <laughs> อันเหลี่ยมๆเขาตา <laughs> เออ เชิญครับไปรับช่อดอกไม้ครับ รับช่อดอกไม้เลยทางท่านนายอำเภอท่านหัวหน้าส่วนและท้องถิ่นอำเภอเตรียมให้กำลังใจอยู่ครับโอ้ยสุดยอดเลยเออขอบคุณนะครับท่านสอทอศรีชัยสำเภา เออ แต่งตัวแบบลูกทุ่งได้พลเออของมั่นเป็นของขวัญ เวลาเขาก็มาถ่ายจับมือเป็นชั่วโมงไม่ได้จับแล้วเขาอยากอยู่เขาลองเพลงอยู่ <laughs> อันพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงว่าถ้าท่านมาเอาผ่าได้ด้วยเดี๋ยวลงแพง